สวัสดีครับผมนายนาจารย์นะครับมื้อนี้ก็สิมาแนะนำนะครับ แนะนำมือพิณมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ ผู้ใดที่ยังกอปิกบ่ทันได้เป็นนะครับมื้อนี้ผมก็สิมาแนะนำให้นะครับผมลงโพสต์ไปนะครับผมเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มีคน สนใจนะครับ <laughs> อยากจะให้แนะนำให้นะครับ ว่าการกอปิกกอแบบใดบ่ให้มันติดนะครับผม ทุกมื้อนี้ผมก็ยังติดคือกันนะครับพี่น้องมันเป็นนี่อย่างที่ว่าผมรู้สึกว่าเป็นอย่างที่ยากคือกันนะครับเพราะว่ามันใช้อารมณ์ล้วนๆนะครับในการกอปิกนะครับเป็นเทคนิคมือขวาแล้วก็ใช้อารมณ์ล้วนๆ <laughs> ตอนนี้ผมก็ฝึกไปพร้อมๆกันนะครับเนาะมาฝึกไปพร้อมๆกันนี่แหละ ผมเคยเฮ็ดคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับเนาะการดีดขึ้นดีดลงนะครับนี่ครับ นี่แหละเบสิกการกอปิกมาจากตรงนี้นะครับเด้อ แล้วแบบใดบัดนี้ครับเล่นแบบใดบ่ให้ปิกมันติดขัดนะครับ หลายๆท่านอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับดีดกอปิก แม่นบ่ครับทุกคนต้องเจอแน่นอนแล้วครับเจอแบบนี้นะสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ มันติดนะครับมันไปบ่ได้นะครับผมมันติดมาเล่นไปเนี่ย แม่นบ่ครับเล่นไปแล้วมันติดขัดช่วงหางเสียงนะครับผม ที่ติดแบบนี้นะครับบัดนี้ เราลองมาวิเคราะห์เบิ่งนะครับผมลองวิเคราะห์เบิ่งแล้วเป็นหยังมันคือติดนะครับผม ที่จริงมันเป็นเส้นผมบังภูเขาอยู่น้อยเดียวนะครับผม ที่ติดก็คือว่าปัญหา จับปิกยาวเกินไปนะครับนี่คือสาเหตุที่หนึ่งนะครับบางคนจับปิกยาวเกินไปแบบนี้นะครับเนี่ย เด็กแล้วก็สะบัดปิกแบบนี้ไปนะ มันก็เลยติดนะครับผมเนี่ย มันสะบัดบ่ได้ครับถ้ายาวแบบนี้ครับผม ได้คือกันแต่ว่าต้องฝึกฝนอย่างหนักคือกันนะครับเนี่ยแล้วแต่ความถนัดเนาะแต่ว่าที่ถูกต้องนี่ก็ต้องจับประมาณนี้นะครับเด้อสั้นๆประมาณนี้ให้เหลือพื้นที่ประมาณนี้แหละ พื้นที่ประมาณนี้ บัดนี้ในการ ลงสายในการกอปิกเนี่ย เฮ็ดแบบไหนเขาบ่ติดก็คือว่า เบาๆนะครับผมจับอย่าจับแน่น จับปิกอะจับปิกเบาๆนะครับ จับปิกรวมๆมันเบาๆจับรวมๆไม่ต้องจับแน่นแบบนี้นะครับถ้าแน่นแบบนี้ติดขัดแน่นอนนะครับ ถ้าแน่นแบบเนี้ยน้ำหนักมันก็ที่ลงแฮงนะครับลงแฮงที่สายแฮงมันก็เลยไปติดสายตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวที่อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ติดนะครับผมก็คือจับปิกแน่นเกินไปนะครับ ให้จับปิก หลวมๆนะครับกับบ่หลวมหลายนะครับเฮ็ดให้บ่ให้มันหลุดมือนะครับผมบ่แน่นบ่หลวมจนเกินไปเอาพอดีพอดีนะครับ แล้วก็การสะบัดให้สะบัด ค่อยๆนะครับผมค่อยๆบ่ต้องแฮงนะครับบ่ต้องดีดแฮง ค่อยๆเฮ็ดมือสบายๆนะครับผมที่เป็นแบบนี้ แล้วหางเสียงค่อยๆปล่อยออกไปนะครับผม เนี่ยครับผมเนี่ยสิบ่ติดขัดนะครับถ้าเขาจับแน่นมันจะติดทันทีเลย ถ้าดีดแฮงก็ดีดแฮงมันก็ที่ติดขัดนะครับให้ดีดเบาๆนะครับดีดเบาๆเอาจาก 30% พอ 30% นะครับผม เนี่ยการกอปิ๊กมันเป็นลูกหางเสียงนะครับผมเขาบ่จำเป็นต้องดีดแฮงนะครับผมเพราะฉะนั้นมัน 30-40% กำลังดีนะครับผม เห็นป่ะครับ เนี่ยเห็นป่ะครับลูกหางเสียง เบาๆนะครับไม่ต้องเฮ็ดแฮง นะครับผม เอาใหม่นะครับเริ่มต้นจากซ่าๆก่อนซ่าๆก่อนดีดลงนะครับผม ลงขึ้นลงนะครับแค่นี้เองนะครับการกอปิ๊กลงขึ้นลง ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็น้ำหนักมือเบาๆนะครับเบาๆ 30-40% พอนะครับ ถ้าเขาใส่แบบว่า 70-80% นี่ติดแบบนี้ มันก็ที่ติดนะครับติดนะครับ เพราะฉะนั้นให้เอาจาก 30-40% พอนะครับผม ยิ่งเบาเท่าใดยิ่งดีนะครับอารมณ์มันจะได้แบบพลิ้วไหวนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับส่วนตัวของผมนะครับเป็นเทคนิคส่วนบุคคลนะครับสำหรับอาจารย์ท่านอื่นก็บ่รู้นะเพิ่นนะกอปิ๊กแบบใดสำหรับผมกอแบบนี้นะครับผม เบาๆนะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะลองไปฝึกกันเบิ่งครับผมสวัสดีครับ